ดีจ้า สวัสดีตอนสายๆจ้า วันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุด มารดน้ำ แคคตัส เพราะถ้าช้าไปเดี๋ยวจะร้อนเกิน รดไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เอโตร 2 วัน 3 วันรดให้ครั้ง ก็รดวนไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งจะเอาเข้ามาน่าจะเป็น ดอกสีแดง ตอนที่ซื้อมานี่เขาโรยไปดอกนึง อันนี้ดอกใหม่ที่กำลังจะบาน เดี๋ยวคิดว่าถ้าเป็นสีแดงเดี๋ยวจะลองผสมเกสรดูว่า จะติดฝักไหมนะคะ มารอดูกัน เจ้าเอโตรค่ะ